อีเอลวิวผิวมากเลย อ๋อ TikTok เลย
โอ้โห Action
อ่ะ นายนายนาย
อ้าวมังกรมาดูละครเวทีเหมือนกันเหรอ
อืม ก็มาตามนัดไง
นัด
ภูผาให้ฉันมาแทนอะก็มาดูกับนายไง
ฮะ
ทำไมดูดูกับฉันกลัวไม่สนุกเหรอ
ก็ เปล่า แต่เราอยากดูแบบภูผาสองต่อสองมากกว่า
ดูกับเราก็ต้องดูสองต่อสองเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ฉันไม่อยากดูกับนาย
เอางี้นายลองคิดดูนะ นักเขียนนิยายยอดนิยมกับคนเขียนบทชื่อดัง มาดูละครเวทีด้วยกันสองต่อสองอ่ะหายากนะเนี่ยเป็นไง
ไม่เอาอ่ะงั้นฉันกลับดีกว่า
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปฉันซื้อบัตรมาแล้วดูกับฉันเถอะนะ
ขอขอโทษนะ คือ เราไม่ชอบให้ใครโดนตัว
เฮ้ยเรา ไม่รู้เหรอ
ไม่เป็นไรเราก็ รู้ไว้แล้วกัน
ครับ คนอะไรก็ไม่รู้ ใจร้ายใช่ไหม น่ารักดีนะเนี่ย
ฮะ นายพูดว่าอะไรนะ
ป่า ฉันไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยหูฝาดปะเนี่ย
นายพูดว่า ฉัน น่ารัก
อืม
ของมันแง่อยู่แล้วใครเขาก็พูดกัน
โห คนอะไรวะเนี่ยชมแค่เนี้ยหลงตัวเองเกิน
เฮ้ย ก็นายเป็นคนบอกเองอ่ะ จะมาหาว่าเราหลงตัวเองได้ไงวะ
เฮ้ยจะไปไหนอะ
วันนี้แย่งซีน
คนจะกลับบ้าน จับอยู่นั่นแหละ ดึงอยู่นั่นแหละ เป็นไรมากปะปล่อย
ก็เป็นคนที่แอบชอบนายอยู่ข้างเดียวไง
หลบ
ไม่หลบ
หลบไป
ก็บอกว่าไม่หลบไง ไม่ไปไหนทั้งนั้นนายต้องไปดูละครเวทีกับฉัน ฉันล็อกแล้วไม่ให้ไปไหนไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้เลยไปเดี๋ยวนี้ห้ามฉันเหรอ มา
ครับครับโอเคขอบคุณมาก โอเคนะพร้อม and action
อืมจะ
เฮ้ย
นาย
เอ้า มังกร มาดูละครเวทีด้วยเหรอ
ก็มาดูละครเวทีตามที่นัดไว้ไง
มาอะไรอ่ะ
ก็ภูผาบอกว่า ให้ฉันมาดูละครกับนายไงล่ะ
ฮะ ภูผานะ
แล้วทำไม ดูละครกับฉันแล้วมันไม่ดีตรงไหน
ก็ฉันอยากดูกับภูผาแค่สองต่อสอง
แต่ดูกับฉันมันไม่สนุกนะไงก็ฉันไม่อยากดูกับนาย แต่ว่า นักเขียนบทชื่อดัง กับนักเขียนนิยายชื่อดัง มาดูละครด้วยกันสองต่อสอง เป็นภาพหายากเลยนะเนี่ย
อืมฉันกลับละ
เฮ้ย เดี๋ยว ไหนไหนก็ มาดูละครด้วยกันแล้วอะ อยู่ดูด้วยกันก่อน นะ นะนะนะเออ
ขอโทษนะ ฉันไม่ชอบให้ใครแกะตัว
เฮ้ย sorry เป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็นไร
คราวหลังนะจับนายแล้วกันนะ
รับทราบครับผม
โคตรจู้จี้จุกจิกอะ แต่
โคตรน่ารักเลย
ฮะเมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ
เอ้า
เมื่อกี้นายบอกว่าฉันน่ารักเหรอ
อืม
มันก็แน่อยู่แล้วอะ ใครๆเขาก็พูดอย่างนั้น
โอ้ยไม่ค่อยถ่อมตัวเลยนะ
ก็นายเป็นคนบอกฉันเองนี่จะมาบอกว่าฉันหลงตัวเองได้ไง
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ย คนก็จะรีบกลับบ้านอ่ะ จะอะไรนักหนาเนี่ยนายเป็นอะไรมากบ้าง
ก็เป็น คนที่แอบชอบนาย เฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไป
หลบไป
ไม่หลบ มาดูละครเวทีด้วยกันสองคนนะ แต่ก็ ในฐานะเพื่อนก็ได้นะ
ไม่ดูอ่ะ
โอ้ยไปดูด้วยกันก่อน
โอเคครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ย